นี่ช่างผมพาเพื่อนมาล้างบ่อนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นบ่อ4 นิ้วนะครับ จะล้าง โดยการเอาเสียมเข้าไปคว้านแล้วเอาดินเก่าขึ้นนะครับ จาก 20 กว่าเมตรเหลือแค่ 12 เมตรนะครับ เราหย่อนท่อดูนะครับ ก็เราก็จะทำการเอาเสียมเนาะ นี่ครับ เอาเสียมลงไปล้างเลยครับผม ครับเอาเสียมไปล้างลงไปเท่าเดิมนะครับ อันนี้คือเพื่อนๆ ที่บ่อมันตื้นนะครับเรือ เป็นยัง ครับตอนนี้ช่างบูนะครับ ก็ทีมงานของเราก็ทำการหย่อนเสียมลงไป ถอยรถมาให้ตรงท่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็หย่อนเสียม ไปคว้านดินเก่าขึ้นมาครับ คว้านดินเก่าแล้วก็เป่าน้ำขึ้นมา จนถึงท่อเดิมที่เขาเจาะไว้นะครับ นี่คือการล้างบ่อนะครับ แต่เราไม่ได้เจาะเพิ่มนะครับ เป็นการล้างของเก่านะครับ เอาดินของเก่าขึ้นมา แล้วก็ เราจะ ใช้ลมเป่าน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าบ่อนี้ 12 เมตร แล้วเราจะเจาะลงไปอีกจะได้กี่เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จากบ่อ 20 กว่าเมตรเกือบ30 เมตรนะครับ ใบไผ่นะครับนี่ใบไผ่นะครับมันเข้าไปเนาะมันตื้นนะครับ ล้างบ่อบาดาลนะไม่ได้เจาะนะครับ ล้างบ่อเก่านะครับ ผมจะใช้เสียมลงไป เอาน้ำพ่นขึ้นมานะครับ เอาขี้ดินขี้เลนข้างในเอาขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เจาะใหม่นะครับ เป็นการล้างบ่อ อันนี้บ่อหน้า4 นิ้วนะครับ นี่ครับ เป็นการล้างที่เอาขี้เลนที่มันเป็นใบไม้ หรือว่าหญ้าแห้ง หรือว่าขี้ดินที่มันหล่นลงไปนะครับ ดันมันขึ้นมาใหม่ ให้มันเท่าเดิมเท่าที่เราเจาะสมัยก่อนนะครับ อันนี้เป็นหน้าบ่อ4นะครับ หน้า4นะนี่น้ำเหม็นนะครับ น้ำมันจะเหม็น นะครับเนี่ย มันจะพุ่งขึ้นมาหมดเลยครับ เพราะว่า เอาดินเก่าออกนะครับ ดินเก่าออกแล้วเราก็ใช้ลมเป่าอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ล้างแบบสะอาดเลยนะครับ ไม่แพงนะครับเพื่อนๆที่สนใจล้างบ่อเก่านะครับ ก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับ อยู่ที่ระยะทางนะครับ บ้านผมอยู่อำเภอศรีขอรภูมินะครับ บ้านหนองกรุงหมู่14นะครับ ก็รับล้างบ่อเก่ารับ เจาะน้ำบาดาลนะครับ เพื่อการเกษตรเนาะนะครับนี่ครับ อย่างนี้เป็นเส้นที่4นะครับ เดี๋ยวก็ มาลุยกันในท่อนต่อไปนะครับ ก็ ล้างท่อเสร็จเราก็ใช้ลมนะครับนี่ใช้สายลมดันเข้าไปแล้วก็ เป่าน้ำออกมานะครับ คือล้างให้สะอาดนะครับ ล้างบ่อให้สะอาดนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราคว้านเสร็จแล้วก็ล้างอีกรอบนะครับ ครับผมก็เพื่อนๆสนใจอยากจะเจาะน้ำบาดาลนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับทีมงานก็อยู่บ้านหนองเหล็กหนองกรุงหมู่14นะครับอำเภอศรีขอรภูมินะครับ ก็เพื่อการเกษตรนะครับ ไม่มีน้ำใช้ให้วัวให้ควายหรือว่ารดต้นไม้รดผักนะครับ ก็ บริการกันเองนะครับ นี่ครับ น้ำไม่ออกเราก็ไม่เอาตังค์นะครับ เราก็เจาะให้ฟรีเลยครับ ผมถ้าน้ำไม่มีนะครับ เราเจาะจนเห็นน้ำนะครับนี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีเจาะตรงไหนผมจะเอามาให้เพื่อนได้ดูกันอีกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ